อ๋อด้วย เดี๋ยวนะ ฉันรู้เลยเหรอ สวัสดีครับทุกท่านก็ด้วยผม Channel นั่นเองครับวันนี้จะเล่นเกมเนื้อไอเกมนี้เนี่ยพอกับมัน เปิดไว้ก็ลงมาละไอ้เนี่ย คือแบบหนึ่งก็หนึ่งเนี่ย ถามจริงมันลงมาตัวเริ่มได้ด้วยเหรอ ไอ้ที่เลื่อนเนื้อได้เพราะไอ้ ลีเนี่ย ลี แต่รีบหมดแบบ รีหมดไม่ใช่แค่ปืนก็จะรีอ่ะที่แตะไว้ก็หายหมด แต่ใหม่ แต่นี่เกิดกับ โอเค ที่นี่ ให้เปิดเหรอ เปิดอย่างนี้ก็ได้ <laughs> เปิดได้เพอร์เฟกต์มาก ชิคกินใหม่ ไป กด อ๋อรีบเปิดไฟดับอยู่ ไป ไป เพราะธรรมดาธรรมดาไม่เปิดกันเปิดแบบ แล้วเชียร์อะไร แล้วเปิดตัวไหน บายบาย ก็เกินไป เกลลี่ เยอะ แฝงนี้เนี่ย ไอ้ที่เปิดไว้ได้เควสเลยก่อนเลยเควสไหน ก็คือเควสแบบ ถ้าทำแล้วก็โอเคเลิก ด่านนี้ เพไป เคยเล่นมาแล้วเพราะฉะนั้นรู้เลยว่า เล่นยังไงอย่างนั้นหรอ ปืนนี้ เปิด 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 หอไอ้ที่แปดชุดก็ไอเนี่ย หมดละ ไม่แปลอะไร เรียบร้อย จบอย่างไว การจบที่โคตรทุเรศที่สุด เพราะ เหนือจากมัด โคตรทุเรศเลยมัดเนี่ย เกิดมา พอดิ โอเคปิดโพสสมัยใหม่ มา อ๋อตอนที่ ธนบัตรก็โอเค มา เจอกันแล้ว จริงๆได้ยินเหรอ แต่ปืนไว้ก่อน โอเคผมไม่เห็นแล้วผมไม่เห็นแล้วผมไม่เห็นแล้ว โอเค เคสต่อไป มาเริ่มเลย อันนี้ เล่นเลย แล้วใครเล่นมาแล้วไอ้เนี่ย รู้เทรลเลอร์อยู่ ไป แต่ก่อนนะให้ ไปไหนแล้วลืมแล้ว อ๋อ อยู่ไหนว่าปืนคู่ใจนี่ โอ เคดีอ่ะ ไม่ว่าช้าโคตรช้ามี เงินด้วย ได้ไหนอีก ตัวนี้โอเค ปลารวย รวย ทำเพื่ออย่าไว อุ้ยอุ้ย กระตุก กระตุก ว่าละ ครบ กดจานนี้เปิดหมวดอันนี้ออกวิ่งเร็ว นะ จบยาวไว การจบที่โคตรทุเรศมาก จบแบบยาวไว ไวเกิน อะไร บายบาย โอเคต่อไป โอเครู้อยู่แล้ว กดไปแกลลี่คู่ใจ โอเคเริ่ม ต่อไปให้เก็บตัวไหน สองที่สามที่ อันนี้ตัวนี้แบบว่าอยู่ ไม่ขึ้น มาใหม่ก็ได้ เรียบร้อย เกลลี่พูดใจเหมือนเดิม แล้วเสียงก็ชัด งั้นก็โอเค อ้าวเรียบร้อย <laughs> กดผิด รีมาเลยทีนี้รีใหม่ โอเคพี่ลึกพูดใจไหม เอาอย่านะ อะไร เงินฟรีนี่ก็ อ่าฮะ โอ้โหเล่น โอ้โห มันนี่ดีอ่ะ ไฟไหม้นะไหน แล้วก็ยังไม่ทันเล่นเลย เรียบร้อยแล้ว บาดเจ็บเยอะไอ้ เจ็บเพจเอ้ย ไม่ทันเล่นก็ไอ้เจ็บเพจก็มันไม่รอแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนกดผิด เรียบร้อย ต่อมาตัวนู้น กดไปทำรักทุกสิ่งทุกอย่างก่อน โคตรโกงเลยมด โอ้โหมดเตี้ยแต่เริ่มแต่ยัดได้อะ สภาพ ไม่เหลือ โคตรไม่เหลือ เลย อยากขอใหม่ ขอใหม่ ดูหน่อย ขอใหม่ วัด ขอ โคตร ดีเลย ที่ไหน ที่เราได้ ว่า เรียบร้อยไฟไหม้ แต่ก็มีไฟอยู่นี่ เนี่ย ก็มีไฟอยู่นี่ ก็ไม่รู้อะ ฉาย ไม่ติดด้วยเราโหยากโคตรโห แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เรียบเลย ไม่ทักออกไป โอเค โอ้โห ข้างล่างก้อนด้วยเหรอ ขอดูหน่อย ตอนแรกประตูไม่ได้แบบเป็นอย่างนี้นะประตูหายไปเลยทีหล่นรัว โอเค ไปต่อไปมีหรือเปล่า ถ้าหล่นเนี่ยมาแล้ว โอเค โอเคมา พอกับมด มันเหลือละค่ะไม่น่าเลย มาเรียบร้อย ไม่อยู่สอบเจอกันวันนี้เอาแบบเควสแหละดีกว่า ทาราบ้านก็อันนี้ อ๋อก่อนอยู่นี่ งั้น โอเคมา ไม่ติดไฟเนี่ย นี่นะ บายบาย โอ้ เรียบร้อย หาไม่เจอแน่นอนอันนี้หาไม่เจอแน่นอน แต่ว่าก็ทำแล้วได้ไม่เหลือ เรียบร้อย เหลืออีกแค่นี้เนี่ย ที่ไหน ตรงนู้น ไม่อะขี้เกียจ เรียบร้อย อ่ะ เอาแต่ว่าตอนเรือเฉย เก็บเลยเลยทีนี้ ตายเรียบร้อย แต่เล่นได้อยู่ งงมาก งงอยู่เพราะเล่นเองไง ต่อเติมบ้านเหรอ โอเค เรียบร้อย โอ้ห้องน้ำตอนแรกไปห้องน้ำแบบอะไรนะแบบไม่รู้ แล้วก็โดนลบอยู่ดี อยากรู้ว่าในนี้คืออะไร ไม่คือรู้ในวันนี้ ใช่เหรอ มีเวลาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ปิดก่อน รีใหม่ก็ได้ ไม่น่าฆ่าไปเลย อยู่ดักจะมากกว่า แบบมา เยี่ยม อะไร UFO UFO ก็คืออะไรเนี่ย UFO แล้วคือไม่แปลนะจ๊ะ คือแต่ก็ได้ไม้แล้วก็คอม ไม่โหลดออกจากกัน เคสต่อไปก็อะไรไม่รู้ ที่เดิมได้เหรอ โอเค จับเต้อยู่แค่ อันนี้ไปเฉยๆ ทีนี้ให้ทำเป็นสองเฟสหลัก ตรงนั้นกับตรงนี้ อย่างนั้นเหรอ ไม่ไปเลย เพราะเรามีสิ่งนี้ อ้าวไม่รอด เอาดีกว่า ระบาดกระเดิมอีกนะ ระบาดฉัน เลย เอ้า เช่นเดี๋ยวก่อนมันหลุดไปหลุดอย่างง่ายง่าย โอเคก็ได้ก็ได้ ไป ไม่เอาดีนะ เรียบร้อย จับหนาว <laughs> หายแบบนี้เลย เด้อ บอกเลยว่าเด้อ อันนี้ด้วย โอ้ยเดี๋ยว ไปทันเลยเลยไปซะละ เรียบร้อย ตาทำอย่างว่องไวโดนมัด ไอ้คนที่เอ๋นี่คืออะไรวะ ลอย ลอย ลอยเลยทีนี้ลอยเลย ภูมิใจ ภูมิใจพ่อปะเนี่ย ออก เอาออกอย่างนี้ ดีนะแต่ก็โห ยาเพิ่มพิษก็หมอมาจากไหนไม่รู้ อะไร โอ้โห เดี๋ยวกันนะติดทัดแถบเลยเหรอ เดี๋ยวกันนะ ก็ไปการลบบะนรกที่เรียบร้อยละ ปิดไฟเลยนาวเลย โอ้แม่จุดผู้ไฟเลยอะ แบบ อย่างเงี้ย โคตรเหมือน แต่ไม่ดีกว่าอีก คือไฟนี่ โคตรกว่าแล้วก็ไม่ตัวนี้ เอา ได้ขอนะใหม่ ลูกชอ โอเค ไป <laughs> แต่คอ เรียบร้อย เรียบร้อยเลยทีนี้ เนื้อเรื่องไม่เน้นแต่ความ อะไร วิ่งมากัน โดนดอไปที่เรียบร้อยแล้ว มันลบกันนะ <laughs> เหมือนให้โดนแบบป้าอย่างเดียว คนทำครบที่เรียบร้อย เรียบร้อย เกมมันเหลือจ้า หอไม่เหลือ ไม่เหลือ อะไรละ ไม่เหลือ อ๋อ อะไร ไม่ต่อเพิ่มก็ชี นี่คือมันไม่โดนลบ อันนี้ก็ได้ เอาไปก็ไม่พาแหละคือว่า ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือโดนลอกจับโดนลอกที่เรียบร้อย ว่ามาเลยมาเนี่ยลบที่สีทุกอย่าง ลบแบบลบหมดเลยโหนอกบริเวณลบได้เหรอ เฮ้ย <laughs> ยาหายมาไม่รู้ยากไกล อ๋อยาหายหมด แต่เครียดในไอเดียออกละ เพราะนั้นต่อแต่อย่า ไอ้เท่านั้นก็ เท่าเหลือนะแต่ชื่อที่รู้ก็คือข้อ เกียเลย โอเคแล้วนี่คือเนี่ยเตียเหรอ อ๋อต่อเติมเตียแล้วเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อยละ โอ้โห50 ตันกว่า ได้ยังไงก็ไม่ บายบายอ้าวอ้าวไอ้อ้าวไอ้นี่ เรียบร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น บ้าเหรอ เรียบร้อย หวานเลย แล้วแต่ชีวีกับอันนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ใหม่ เรียบร้อย quest ไปหมดเลย quest ไม่เหลือแล้ว quest ทำไม่ได้เพราะหายไปแล้ว หายแล้ว แล้วนี่คืออะไรมาจากไหน โอ้หาย เรียบเลยหายแบบอย่างนี้เลย โอเค เอาไปว่าจบแค่นี้ก็เอาว่าต่อเนื้อ เรื่องต่อไป บอกเลยว่าหาทัศน์เตอร์แล้วก็คอมพิวเตอร์ ด้วย